บุญเก่าคำจุนสวดประจำทุกวันช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองการเงินการงานโชคลาภเพิ่มพูนเงินทองไหลมารวยโดยไม่รู้ตัวนะโมตัสะตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมตัสะตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุภาสะอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังณเมตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหงอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหงอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนเะมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหองอุปาสอุกาสะุปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหองอุปาสอุกาสะุปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญานังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตังสสิทธิสวาโหงอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหงอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอ,อุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง ณเมตตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะุปุญญาณังพลังชาติกังณนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุปาสอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกัง นะเมตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะปุญญาณังพลังชาติกังนะเมตังสสิทธิสวาโหมอุภาสะอุกาสะอุญญาณังพลังชาติกัง ณเมตังสสิทธิสวาโหม